มื้อนี้ไทโขง มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเที่ยวเขตอำเภอสังคมครับ ผ่านอ่างปลาบึก หม่องนั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคมาแล้วครับ เมื่อกี้นี่ครับ กำลังจะไปน้ำตกธารทอง บ้านผาตั้ง ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคาย เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางครับ ความเจริญส่ำใด ตกมาปีนี้ ตกมามื้อนี้ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา อีกบ่โดนครับ อีกบ่กี่นาทีก็ฮอดน้ำตกธารทองแล้ว นี่ครับ ใกล้แล้วครับ ไทโขงมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เขียวหน้าฝนครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าฝน นี่คือหน้าฝนของน้ำตกธารทอง นี่ผ่านอ่างปลาบึกมาแล้วครับ พี่น้องเห็นป้ายอ่างปลาบึกเมื่อกี้นี่ ผ่านมาแล้ว อีกบ่กี่นาทีฮอดน้ำตกธารทอง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศสองข้างทาง หม่องเพิ่นค้า หม่องเพิ่นขายครับ การค้าการขายคึกคักบ่ สำหรับน้ำตกธารทองมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเที่ยว มาเบิ่ง พี่น้องอาจจะบ่เคยมา หรือว่ามาแล้ว มาปีนั้นกับปีนี้แตกต่างกันส่ำใด ลูกหลานพี่น้องทางผาตั้งอาจจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ต่างอำเภอต่างจังหวัด อาจจะบ่ได้กลับมาบ้านปีหนึ่ง 2 ปีค่อยกลับมาทีเดียว แต่ว่าปีนี้วันนี้ครับ นี่คือกำลังจะเข้าสู่น้ำตกธารทอง บ้านผาตั้งครับ มีป้ายบอก ออกจากผาตั้งเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดผาตากเสือ วัดป่าภูก้อน เชียงคานอะไร ถนนเส้นนี้ไปเชียงคานครับ นี่คือบ้านผาตั้งครับ ถนนสี่เลนพอดีพี่น้อง บ่ธรรมดา ณ วันนี้ครับ เบิ่งทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เบิ่งทั้งซ้ายทั้งขวา ความเจริญของบ้านผาตั้งในวันนี้ ปีนั้นกับปีนี้ความแตกต่างส่ำใดครับ บรรยากาศการค้าการขายเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันสองข้างทางครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา นี่พี่น้องมาจับจ่ายสอยทางด้านขวามือนี่ก็ นี่ครับ เบิ่งการซื้อการขายครับ คึกคักบ่ วันนี้ครับ หน้าฝนครับ เป็นช่วงมาเที่ยวน้ำตกธารทองเนี่ยนะครับ พี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องจะหลายครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งก็ โอ้ นี่ความเจริญของน้ำตกธารทอง น้ำไหลบ่ครับ ไหลอยู่ครับ มีคนมาเที่ยว มีคนมาเที่ยวครับ สวนโลกชาติน้ำตกธารทอง นี่มาเบิ่งนำกัน พี่น้องมาเที่ยวนำกัน เมืองแห่งขุนเขาแหละครับ แหล่งท่องเที่ยวเยอะสำหรับอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ ถนนเลียบโขง ถนนสายยุทธศาสตร์ก็ว่าได้ ถนนแห่งการท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดหนองคายครับ ถนนเส้นนี้เดินทางไปสู่จังหวัดเลย ไปทางปากชม เมืองเลย เชียงคานครับ พาพี่น้องไป นี่ถนนเส้นนี้ครับ มีขึ้นมีลง ทางโค้ง ทางคด ทางงอครับ สภาพสวยครับ เขียวชอุ่ม หน้าฝนครับ น่ามาเที่ยว อย่าลืมชวนกันมาเที่ยวน้ำตกธารทอง ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เอาละครับ ได้เวลาขออนุญาตพาพี่น้องลงไปเที่ยวน้ำตกธารทองจักหน่อย เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงมื้อหน้ามาว่ากันใหม่ ขอบคุณมาก รายงานจากไทโขงวันนี้ ขอบคุณครับ